เน้นๆไปสิ เน้นๆไปสิ เน้นๆไปดอกนี้ เป็นโล อู้ อู้ เป็นโลเนาะ โบ โบ นินโบ นินโบ ว่ายมายังเนียน ว่ายมายังเนียน ยิงให้ขึ้นยิงให้ขึ้น
สวัสดีพี่ๆนาๆครับ วันนี้ผมจะมายิงปลานิลล่องคลองดินที่ นาเยส้มครับ คลองดินคลองนี้เมื่อวานผมมายิงรอบนึงแล้วครับ มันมีตัวล่องเยอะครับ ผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอไม่ได้เอากล้องมาครับเสียดาย วันนี้จะมาซ้ำครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับนานะ
อ้าวถูก เดิมลังก่อน ตามมา นี่ เป็นนี้ครับ ตัวแรกครับ
มีแต่ตัวไม่ค่อยใหญ่ เห็นลอยอยู่ใต้น้ำดำๆเงาๆ ไม่รู้ตัวใหญ่เปล่า แต่ก็น่าจะตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่หรอก เดี๋ยวเดี๋ยวลองยิงขึ้นมาดู
ดำๆลองยิงกันดูดิ ตัวใหญ่ปะ เห็นดำดำ ใช้ฝ่ามือ อืม ฝ่ามือ เน้นไปสิ เน้นเน้นไปสิ เน้นเน้นไป ดอกนี้ โอ้โห ตัวเป็นโล อุ้ย อุ้ย เป็นโลแล้วเนาะ จันต้อม หัวอ้วนปึ๊กเลย โหมาเห่า นี่สวัสดี อื้อหือ เถื่อนเปล่าวะ ลงไปก่อน เฮ้ย อ้าวทันเฮ้ย ทันด้วย นึกก็ไม่ทัน นี่ สวยๆเลยนะนะ ขึ้นอย่างนี้ เอ้า หลุดเหรอ เอายังอยู่ มันนึกว่ามันหลุด มันวิ่งแล้วมันก็หยุด นี่ ฝ่ามือได้แล้วนะ สายทอดเลย
เมื่อวานยิงได้เยอะ
หัวป่าร้องเมื่อกี้ตรงหัวตรงตะหลวยตัวใหญ่
วิ่งไปแล้ว
ร้องไปซ่องตัว
ร้องมาเนี้ยเลย
โอ้ตัวใหญ่ ลึก ไปติดดินเลย
มาทางนี้มั้ง โอ้ตัวดีนี่ว่ะ มาดูเนี้ยยิงคนไปต้องรับตัวเลย เรายังไม่ได้สักตัว ไปทางนู้น ทางนู้นต้องไปดูนี่
ตัวใหญ่ ใหญ่เลย ครึ่งค่อนลง ขามหรือไงคุณ ขาม รีบยิงไปหน่อย
ปลาขึ้นไปผ่าน ใหญ่ก็เอา
สายเสื้ออยู่ นี่ความมือครับ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว หูปลาชิบ ไฟชิปตัวใหญ่ไฟชิป ให้แน่วะ ตัวเลือเลย โอ้โหข้ามไงวะ ครับ อือ
ไม่ไปเลยไม่ถูก เฮ้ยไอ้บอลเหรอ เรียกยิงแล้วนอนเฉย ทำอะไรล่ะพลาดไอ้โลเก้าขีดเนี่ย
เฮ้ย โอ้โหเฮียลุด เหมือนจะไม่ถูกถูกไหมถูกดิ ถูก ไม่อยากลุกเลยอย่าฟุ้งมันไป ตัวดีอยู่ พุ่งมันเข้าไปในป้องเนี่ย โบ โบ ดินโบ ดินโบ ว่ายมายังเนียน ว่ายมายังเนียน ยิงให้ขึ้นยิงให้ขึ้น ดินโบ โอ้โห เด้อ อ้วนตึ๊บ ตัวเกือบโลโลเลย โลเลย นี่ โอ้โหอ้วนจิ๊บไปเลย ดูน่องอ้วนตับเลยนะนะ ว่ายมายังเนียนเลยออกไปน้อง พุ่งมันออกไปน้อง ข้ามไง ข้าม ตัวนี้อ้วน อ้วนอ้วนตัวนี้อ้วน ตัวดีอยู่ โอ้โหตัวใหญ่ โอ้โห เลย วนตับเลย นี่ โคตรใหญ่ ยิง ฝั่งไหน
เอาเอาเห็นแล้วเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว
ยิงดิ ไหน
ไม่โดนดิ
ฝั่งไหน
ไม่ไม่กระเด็นอุ้ย ฮะไม่โดนเหรอ
แน่ปะ
อะไรวะเฮ้ย อะไรวะ สู้หน่อยไม่ได้วะเนี่ยไอ้เหี้ย
แน่ไม่ได้ยิงสักที
พูดไปไหนเลยล่ะ
น่าจะโดนนะ ที่ได้ตัวใหญ่อะที่ โอ้ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่ ตัวใหญ่ขึ้นหนึ่งเลย ฝ่ามือ ให้จอนปอก ซ้อมมือซ้อมมือซ้อมมือ ใช้ได้ใช้ได้ยิงไอ้จอนปอกถูก อืม อืม โดด ไม่ดิ้นเลยยิง ฮัลโหล
ตัวสวยเลยตัวสวยเลย ตัวดีเลย
ดอกนี้น่าจะถูกนะ ดังตุ๊บ ตัวลุ้น ตัวลุ้นลุ้น ตัวแค่นี้ ถึงบ้านแล้วนะนะเดี๋ยวเรามาดู ปลากันดีกว่าวันนี้ ตัวใหญ่นี่ ปลาเอฟเลยนี่ อย่างใหญ่อะเดี๋ยวดูว่าผมได้กี่ตัววันนี้ นี่ ตัวดิ อ้วนอ้วนอย่างหมูเลย โอ้โห อุ้ย โอ้ยสามตัวนี้โคตรใหญ่ สามตัวนี้โคตรใหญ่ นี่ก็ลองลงมา นี่ลองเล็กรุ่นรุ่น อ้วนบก คลองเนี่ยปลาอ้วนจัด อ้วนจริง อ้วนอยู่กับหมู ตัวนี้เพิ่งได้ ยังประงับอยู่เลย ได้หลายตัวอยู่นี่ โอ้ตัวนี้ก็ตัวสวย โอ้อยู่คน นายจอนปักทวง ไอ้กี่ตัวโอ้ย สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบเจ็ดตัวนะนะ สามตัวเนี่ยโคตรใจเนี่ย เนี่ยโอ้โห ดูมือผม โอ้โห ใหญ่ชัดนี่ นี่ ใหญ่ทั้งนั้นเลยนี่มันมีเด็ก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 ตอนล่างนี่เด็ก สิบเจ็ดตัวนะนะ นี่
โอเคครับพี่ๆนะนี่วันนี้ก็ได้สิบเจ็ดตัวครับโอ้โหยิงมันเลยครับยิงเพลินเลยครับตัวใหญ่นี่ล่องลึกล่องลึกก็ยิงงัดขึ้นมาครับ ตัวเล็กๆก็พอเยอะครับตัวเล็กๆก็เยอะครับแต่ไม่ค่อยได้ยิงครับ จ้องแต่ตัวใหญ่ครับนะนะ โอเคครับยังไงก็ขอบคุณพี่ๆนะนะทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอคลิปนี้ด้วยนะครับฝากผลงานผมไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับนะนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ